วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกล่อง Project Maiden รุ่นที่ 2 กันนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรจากกล่องรุ่นนี้กันบ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับส่วนคลิปนี้นะเราจะมาเปิดการ์ดกล่อง Project Maiden รุ่นที่ 2 กันต่อนะก็จะเป็นกล่องที่ 3 แล้วนะฮะจากทั้งหมด 4 กล่องแล้วกันนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากล่องที่ 3 กับเบอร์ 24 เนี่ยจะมีอะไรดีๆออกมาหาเราหรือเปล่านะฮะรูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นรูปของ3สาว3ตัวละครบนหน้ากล่องนะฮะ รอบๆด้านก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ด้านหลังนะมาแกะกันดีกว่านะฮะไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้านะฮะมาลุ้นกันว่ากล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรดีๆออกมาหาเราหรือเปล่านะฮะสำหรับกล่องนี้นะฮะพอเปิดออกมาปุ๊บรูปทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นด้านเดียวกันแล้วนะฮะมันจะไม่ได้กลับหัวเหมือนกล่องรุ่นที่แล้วแล้วนะฮะก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขามีการแก้ไขนะฮะแต่ว่า อันนี้คือเรื่องที่ดีใช่ไหม อันนี้คือเรื่องที่ดีแต่ว่าเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยก็คือว่าเขาปรับจำนวนฮิตลงนะฮะจาก3ฮิตเหลือเพียง2ฮิตเท่านั้นนะฮะนับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยนะฮะซองนะฮะก็จะมีทั้งหมด10ซองเหมือนเดิมนะฮะรวมซอง promo ก็เป็น11นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องนี้เนี่ยจะมีอะไรดีออกมาหาเราหรือเปล่านะฮะ
Okay.
มาฮะเรามาเริ่มที่ซองแรกนะฮะ1ซองก็จะมี2ใบเนาะก็เปิดจากด้านนี้นะฮะมันจะเป็นด้านหน้าการ์ดพอดีนะฮะเปิดมาที่ SSR ใบใหม่นะฮะเหมือนจะเป็น จีสโตะนะฮะจากเรื่องอะไรสักอย่างอ่ะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นกระแสอยู่พอสมควรเลยนะกับตัวละครตัวนี้นะแล้วก็ UR ไปนะฮะโอ้โหซึ่ง UR ก็ซ้ำอีกแล้วนะแหม UR เนี่ยเจอซ้ำบ่อยๆนะ SSR เนี่ยยังซ้ำไม่เท่า UR เลยนะ <laughs> SSR เนี่ยจะมีซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างแต่ว่า UR เนี่ยโหมาซ้ำรัวๆนะ แล้วก็ SSR ใบนี้ก็เหมือนจะใบใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเปิดจนลืมแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ UR โหอันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วเนี่ย UR เนี่ยซ้ำรัวๆนะฮะซองที่3ฮะ ดูซิ UR จะซ้ำอีกไหมนะฮะแต่ว่า SSR ก็เหมือนจะไม่ซ้ำนะฮะโอ้โห SSR 3ซองแรกเหมือนจะไม่ซ้ำนะ แต่ว่า UR เนี่ยโอ้โหซ้ำไป3ใบติดเลยนะฮะ <laughs> แต่ SSR เนี่ยเรายังรอดอยู่นะยังไม่ซ้ำนะฮะมาที่ซองนี้ฮะ SSR ซองนี้ก็เหมือนจะยังไม่ซ้ำนะโอ้โห อะไรกันเนี่ยกล่องนี้นะฮะ SSR 4ซองยังไม่ซ้ำเลยนะแต่ว่าโอ้โหมาอีกแล้วแม่สาวหมีนมังกรใหม่เลยนะฮะ UR ซึ่งก็ซ้ำไป <laughs> โอ้ UR ซ้ำรัวมากนะฮะ มาซองที่4ฮะโอ้โหเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเปิดมาแป๊บเดียวผ่านไปจะครึ่งทางแล้วเนี่ย <laughs> ไวมากนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนจะยังไม่ซ้ำนะฮะลูมิเนะใช่ไหม น่าจะโฮโลไลฟ์ป่ะคนนี้นะไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนจะเป็นฮิตรองนะฮะฮิตรอง WKR นั่นเองนะฮะยูยูโกะ จากเรื่องอะไรเอ่ย อะไรสักอย่างโปรเจกต์เนี่ยนะ <laughs> อะไรสักอย่างโปรเจกต์นี่แหละนะไม่แน่ใจนะแล้วก็นี่เป็นน้องคนนี้เลยนะฮะยูยูโกะนะฮะเป็นฮิตรอง WKR ฮิตรองออกมาแล้วนะฮะเหลือฮิตใหญ่แล้วก็ใบต่อ
Okay.
แล้วก็ ซาเรนนะฮะ SSR ใบนี้ก็ยังไม่ซ้ำนะฮะโอ้โหกล่องนี้ดีงามเลยอะใบใหม่ทั้งนั้นยกเว้น UR นะฮะ <laughs> ใบใหม่ทั้งนั้นยกเว้น UR นะโอ้โหเปิดมานี่ยังไม่เจอ UR ใบใหม่เลยนะกล่องนี้เนี่ย แล้วก็อันนี้ฮะPrincess Connect Redise ใช่ไหมคนนี้นะฮะโอ้โห SSR ก็ยังไม่ซ้ำนะฮะ ดีงามมากแต่ว่า UR ก็ซ้ำไปอีกแล้วนะ โอ้โห UR ซ้ำรัวๆอะไรวะเนี่ย SSR เนี่ยใบใหม่รัวๆแต่ว่า UR เนี่ยใบซ้ำรัวๆ โอ้โหมันคืออะไรเนี่ยการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเหรอ <laughs> แล้วก็อันนี้ฮะโอ้โหก็เหมือนจะยังเป็นใบใหม่อยู่นะฮะโอ้โหเจอเบิ่มๆมาเยอะเจอน้องโอกระดานเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยนะฮะแล้วก็ใบข้างหลังก็ยังคงซ้ำนะฮะซึ่งก็เป็นใบเดียวกันกับซองที่แล้วเลยนะฮะ UR ใบนี้นะฮะ UR ซ้ำรัวๆส่วน SSR ก็ใหม่รัวๆแบบไม่เกรงใจใครนะฮะมันคืออะไรเนี่ยการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเหรอ <laughs> แกได้ SSR ใบใหม่ไปแกก็ต้องได้ UR ซ้ำไปใช่ไหม มันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมใช่ไหม โอ้คนนี้ ไม่แน่ใจว่าซ้ำหรือเปล่าเป็นน้องลูก้านะฮะแล้วก็ SGP นะโอ้ยามาโตะอีกแล้วนะฮะโอ้โห ซึ่งก็ ซ้ำยันฮิตใหญ่ โอ้โหยามาโตะฮิตใหญ่ซ้ำไปนะฮะรอบที่แล้วเนี่ยออกมาในซอง promo นะฮะรอบนี้ออกมาในซองปกตินะเป็นฮิตไปนะฮะแล้วก็ซองสุดท้ายก็น่าจะเป็นใบต่อนะฮะโอ้โหอันนี้ มาแบบเบิ่มๆเลยนะฮะเป็นใบต่อของ เหมือนจะซ้ำกับกล่องแรกนะ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นใบต่อที่ซ้ำกับกล่องแรกนะอันนี้โอ้มาลุ้นกันที่ซอง promo ดีกว่านะฮะซอง promo เปิดมาที่เป็น SP คุรุมิฮะ โอ้โหใบนี้เด็ดดวงเลยฮะเป็น SP คุรุมิไปนะฮะจาก Date a Live นั่นเองนะฮะโอ้โหใบนี้เด็ดๆเลยนะฮะ เป็นตัวโปรดปรานของใครหลายๆคนด้วยนะตัวนี้นะฮะ เด็ดมากนะฮะใส่ถุงน่องนั่งไขว้ขาด้วยนะโอเคมาสรุปฮิตกันนะฮะ ก็สำหรับฮิตรองนะฮะก็จะเป็นน้องคนนี้นะฮะ WKR ยูยูกะนะฮะเอ้ยไม่ใช่กะดิ ยูยูโกะนะฮะก็เป็นฮิตรองไปนะใบนี้แล้วก็ฮิตใหญ่ของกล่องนะเป็น SGP ยามาโตะนะฮะซึ่งก็ซ้ำไปนะฮะกับกล่องแรกนั่นเองนะฮะแล้วก็ฮิตของซอง promo นะเป็น SP คุรุมินะฮะโอ้โหเด็ดดวงกันเลยทีเดียวเชียวนะใบนี้นะ โอเคฮะสำหรับกล่องที่3ก็มีประมาณนี้นะฮะเอาไว้มาลุ้นกันต่อกับกล่องสุดท้ายกล่องที่4ในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะได้อะไรดีๆเด็ดๆบ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปนี้นะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ